สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับอีกครั้งนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog นะครับอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปอีกคลิปนะครับ พูดผิดบ่อยเลยกัน Vlog อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คน request เข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับ Vlog นั่นเองนะครับแต่ปกติต้นอยู่ห้องบ่อยแล้วก็บางทีก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ทำ Vlog สักเท่าไหร่นะครับก็วันนี้นะครับ ตัดสินใจทำเพราะว่าวันนี้เรามีอะไรไปทำกันเยอะมากๆนะครับซึ่งวันนี้ต้นจะกลับบ้านที่เอ่อนครปฐมนั่นเองนะครับก็มีหลายหลายอย่างนะที่จะทำนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะขนของเอ่อที่เป็นสต็อกสินค้ากลับไปที่บ้านด้วยนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าอยากให้ห้องมันโล่งๆนั่นเอง แล้วก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับตื่นขึ้นมาด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ค่อนข้างที่จะเยอะ ขึ้นนะครับแล้วก็เออค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยต้นทำอะไรบ้างทั้งออกกำลังกายอะไรนะครับกินอะไรบ้างนะครับในหนึ่งวันนะครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวต้นจะมีไปซื้อต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าเคยพาแม่มาฉีดวัคซีนแล้วเออได้ไปห้างท็อปแล้วเขาเห็นแล้วรู้สึกว่าชอบนะครับซึ่งต้นก็เป็นคนชอบต้นไม้แต่ว่าที่วางในห้องมันไม่มีเพราะต้นมันใหญ่นะครับแล้วก็สวยมากๆนะครับแล้วก็ราคามันไม่แพงนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวต้นตัดสินใจที่จะขับรถไปซื้อต้นไม้แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์แม่ที่บ้านนั่นเองครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงกว่านะครับแปดโมงกว่าแล้วอันนี้เป็นสิ่งแรกที่ตื่นมานะครับก็คือกินน้ำเปล่านะครับแล้วก็ตามด้วยกาแฟดำนะครับก็คืออเมริกาโน่นะครับกาแฟไม่ใส่อะไรเลยนะอืมหลังๆต้นเริ่มมากินกาแฟแล้วเพราะว่าทำให้ สดชื่นดีนะครับแล้วต้นเป็นคนชอบกลิ่นแบบของกาแฟนะครับมากๆ อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีพวกบาร์ดิสบาร์นะครับมีของนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นของที่ต้นจะเอาออก กลับไปบ้านทั้งหมดนะครับมันจะเป็นพวก resistance band พวกเอ่อเสื่อ cardio นะครับ อะไรต่างๆนะครับก็พวกนี้เดี๋ยวจะเราจะโละออกแล้วก็เอา กลับบ้านนะครับให้หมดเลยเพื่อให้ห้องมันโล่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะวางรองต้นไม้ได้แบบว่าเออสบายมากขึ้นนั่นเองครับก็ plan ก็คือเดี๋ยวตอนเช้าต้นจะขนของลงไปที่รถก่อนนะพวกเนี้ยให้หมดก่อนเพราะว่าเหงื่อน่าจะออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมาอาบน้ำเตรียมตัวนะครับแล้วก็กลับบ้านนั่นเองนะครับโอเคไป let's go โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ต้นแต่งตัวเหลือแค่ รองเท้านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของที่เอากลับนะมีของที่เอาไปส่งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น พวกอุปกรณ์ workout นะครับที่เอากลับบ้านแล้วก็ติดตัวบ่อยมากนะครับ parallel bar นะครับ เอออันนี้ไม่ใช่นะอันนี้แมสอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้ resistance band นะครับทุกสีนะครับพวกอันนี้ก็จะเป็นชอล์กนะครับแบบนี้ประมาณนี้นะครับ พวกหนังสืออันนี้ต้องจะเอากลับบ่อยมากจะเป็น เนี่ยจะเป็นพวกหนังสือเรียนนะครับแล้วก็จะมีเอ่อเป็นพวกแผนงานในการที่จะวางแผนพวกคอนเทนต์ต่างๆนะครับอันนี้เป็นแมส อันนี้เป็นของที่ส่งแล้วก็อุปกรณ์ในการทำพัสดุตอนส่งเอาไปให้แม่นะครับ โอ้เยอะเยอะมาก ขนลงไปหมดไปเนี่ย <laughs> มาเรามาเลือกรองเท้ากันอันนี้เป็นเรื่องตลกที่ให้ดูนะครับอันนี้เป็นกล่องรองเท้าที่ต้นซื้อมาและ เราไม่รู้ว่า กล่องราคาถูกมันจะเละเทะขนาดนี้นะครับเกี่ยวนิดเดียวก็คือเปิดหมดเลย แบบเออมองข้ามมันไปนะครับก็ ว่าจะลงทุนนะครับซื้อใหม่แบบดีๆไปเลยนะครับ ซึ่งรองเท้าจริงๆต้องเป็นคนชอบรองเท้ามากๆนะว่าจะเข้าวงการ sneaker นะครับ ซึ่งวันนี้น่าจะเลือกอันนี้จะเป็นอันที่ อันนี้จะเป็นอันที่ต้นชอบใส่มากๆนะครับ ก็คือ Converse กอมนั่นเอง อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่ชอบนะครับวันนี้เดี๋ยวจะใส่อันนี้ ครับ Jordan Shadow ครับไป โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ต้นออกจากคอนโดแล้วนะครับก็เออเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปส่งของก่อนนะจะไปส่งของพัสดุก่อนแล้วก็ไปกินข้าวนะครับแล้วก็คือตอนเนี้ยมัน เนี่ยสิบโมง สิบโมงครึ่งละแล้วก็คือกินแค่กาแฟดำตอนเช้านั่นแหละอย่างเดียวนะครับก็ไปเดี๋ยวเรารีบ หาอะไรกินกันซึ่งเดี๋ยวต้นจะไปซื้อกับข้าวกินข้างนอกนะเพื่ออุดหนุนแม่ค้าช่วงนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาทำอร่อยกว่าเรา <laughs> โอเคนะครับแล้วก็กินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อต้นไม้ให้แม่นะครับซึ่งอันนี้ต้นไม่แน่ใจว่าต้นจะสามารถซื้อต้นไม้ให้แม่ได้สำเร็จหรือเปล่านะเพราะว่า เพราะว่าที่ในรถตอนนี้เหลือน้อยมากๆของโคตรเยอะแล้วตอนที่เอาลงมาคือเหนื่อยมากๆอ่ะคือเต็มรถไปหมดเลยตอนเนี้ย ไปเดี๋ยวไปส่งของแล้วรีบกินข้าวกันแล้วก็ดูนะครับว่าต้นจะกินอะไรนะครับสำหรับ มื้อแรกของวันนั่นเองนะครับโอเคไป โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ต้นซื้อ มาแล้วนะครับมื้อแรก ก็จะมีกะเพราขาหมูพิเศษนะครับไม่หนังแบบที่ต้นสั่งให้ดูนะครับอันนี้ต้นมาซื้อร้านนี้บ่อยมากเห็นไหม เงาบังชิบหายแล้วก็อย่างที่สองก็คือ ข้าวมันไก่ ต้นไม่ได้กินแบบนี้ทุกวันนะครับก็ เพราะว่ามันออกมาแล้วมันหาข้าวกินลำบากนะช่วงนี้แล้วก็ อืมก็คือกินคลีนมาหลายวันแล้ววันที่ต้นออกข้างนอกเนี้ยต้นก็จะ ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยฟิกไม่ค่อยซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะก็จะกินอะไรที่ตัวเองแบบ อยากกินนะครับเพื่อแบบเป็นการฮิวจิตใจนิดนึง ซึ่งช่วงนี้ก็อันตรายมากนะ ช้อน ช้อนต้นเห็นเขาจับมือเปล่าเลย เราก็จะมาคลีนกันนิดนึง เพราะเราก็ไม่รู้อะนะว่า ว่าเขาจับอะไรมาบ้างนะครับก็เซฟไว้ก่อนเนาะ ซึ่งต้นจะกินแบบนี้เลยนะ เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนเช้าเนี่ย ต้นไม่ได้กินอะไรเลยไง เพราะว่าตอนเช้าแบบไม่ได้กินอะไรเลย ก็เลยมื้อแรกตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบสองนาที เราก็จะกินกันแบบหนักหน่วงนิดนึงก็คือ กินเหมือนกินทบสองมื้ออ่ะอ่า เพราะว่านะ อย่าอดนะครับ ต้องกินให้พอ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไป workout กัน เดี๋ยวแรงจะไม่มีนะครับ โอเค กินก่อน โคตรหิวตอนเนี้ย อ๋อ ที่ทุกคนเห็นจะมีเหลือนิดนึงมันคือหนังต้นไม่คนไม่ชอบกินหนัง ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า ฉันจะต้องกินหนังนะ <coughs> สองอย่างนี้น่าจะเป็นประมาณอ่า พัน ประมาณพันสองร้อยแคลนะครับ อิ่มมาก อาจจะไม่กินอะไรอีกเลยนะครับ จนกว่าจะเทรนหรือว่ากินอีกนิดนึง เดี๋ยวดูแล้วกันว่าย่อยเร็วแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้จุกมาก โอเค สถานีต่อไปนะครับ เดี๋ยวต้นจะไป เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่ต้นเคยบอกว่าไปเจอต้นไม้แล้วแม่ชอบนะครับ แล้ว ไม่ได้ซื้อกลับมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็สามารถไปเซ็นทรัลอื่นได้ แต่ว่าต้นไม่เคยเห็นต้นไม้ในเซ็นทรัลไง แล้วก็คือเคยเห็นแต่เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็เลยคิดว่าน่าจะลองเสี่ยงแล้วก็ขับไปดูนะครับว่า จะเอากลับมาได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ซื้อของฝากที่บ้านนิดหน่อยด้วย โอเค ใช้เวลาขับประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ น่าจะถึงที่ท็อปประมาณ เที่ยง โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรที่ต้นไปซื้อให้ แม่เพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับ
First safe, bitches got a lot to say. Pussy in your face, that'll put you in your place. Seven letters on the plate, fuck you when I break.
ขอบคุณครับ ต้นนี้นะครับที่จะซื้อให้แม่ เป็นมอนสเตอร่า เจ็ดร้อยห้าสิบถูกมากอ่ะ พี่ครับ ถ้าผมจะซื้อต้นไม้นี่เขาห่อให้ไหมต้นใหญ่
ไม่มีห่อไม่มีอะไรค่ะก็คือเขามาวางขายที่เทปไป ค้าก็หยิบไปเลยอันไหนคะ
อันอันนี้อ่ะ
ค่ะก็หยิบไปจ่ายได้เลย
อ๋อ ก็คือหยิบต้นนี้ไปเลยใช่ไหม
ค่ะหยิบไปจ่ายได้เลย
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้ต้นภารกิจลุล่วงนะครับ มาที่เซนล่าแล้วก็ได้ของครบนะครับ ตอนแรกต้นไม้อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ตอนแรกต้องไปถามว่า ตอนแรกต้องนึกว่าเขาจะห่อกระดาษหรือว่าอะไรเงี้ยมาให้ เหมือนที่ซื้อต้นไม้ผ่านพวกไปรษณีย์หรือว่าอะไรเงี้ยที่เขาส่งออนไลน์เขาจะมีห่อนะครับ แล้วก็ทำให้มันแบบเออเสียหายน้อยแล้วกัน แต่ว่าพอตอนต้นถามแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรห่อเลย ก็คือ ก็คือ เอากลับได้เลยนะครับ ก็เลยช็อกนิดนึงว่าจะเอากลับยังไงนะครับ เพราะว่ารถมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่สุดท้ายต้นก็สามารถที่จะ ใส่กลับมาได้แบบพอดีเป๊ะมากๆอ่ะ อันนี้เป็นมอนสเตอร่านะครับ สวยมากๆ แต่ว่าต้นเบี้ยวนิดนึง แต่ว่าโอเคแหละ แล้วก็มาดูนะว่าต้นซื้ออะไรอย่างอื่นมาด้วยนะครับ มีสับปะรด อันนี้ซื้อกินเอง เห็นไหม อันนี้สับปะรดนะครับ ซื้อกินเองนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับโกโก้ powder เป็นผงโกโก้นะครับ ที่เราชงกันนั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวต้นจะเอาไป ชงกินกับเวย์นะครับ น่าจะอร่อยนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นขนมปัง พวกเบเกอรี่พาย อันนี้ต้นไม่ได้กินเองนะ อันนี้ต้นซื้อให้พ่อนะครับ เพราะว่าพ่อเป็นคนที่ชอบกินพวกแบบ เออ ของที่ไม่มีประโยชน์อะ <laughs> ที่เป็นพวกแบบพายแล้วก็น้ำตาลเยอะๆอะไรเงี้ย ขนมปังอร่อยๆพ่อจะชอบมากนะครับ แล้วก็ อันนี้สำหรับ อาม่านะครับ เป็นลูกพรุน นี่ เห็นไหม เฟิบเป็นลูกพรุนนะครับหนึ่งอันแล้วก็ขนมปังอันนี้ขนมปังอันนี้เป็นแบบโบราณนิดนึง ซื้อมาก่อนอาม่ากินกับพวกกาแฟเงี้ยบ่อยนะครับต้นเห็นแล้วนึกถึงก็เลย ซื้อกลับไปด้วยนะครับ เออไม่รู้เป็นไรนะครับช่วงนี้เป็น ลูกกตัญญู <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวต้นต้องขอตัวเดินทาง กลับก่อนเนาะตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงสี่สิบเอ็ดแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ยังยังอิ่มอยู่แหละเออสับปะรดเดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้านนะครับ โอเคก็ไปเดี๋ยวขอตัวขับรถ กลับบ้านก่อนนะครับซึ่งบ้านนครปฐมนครปฐมน่าจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับว่า แม่จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับตอนเอาต้นไม้ไป <laughs> ไปครับขอตัวขับรถก่อน ถึงแล้วนะครับเปิดบ้านตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคิดถึงจังเลยครับ เบอร์ สวัสดีครับ อ่ะแล้วปากไปดูอะไรมาเนี่ย ฮะมันไปดูอะไรมาบวมเป็นสกูไปดูเลยเฮ้ยบวมเป็นสนุปปี้เลย โอเคนะครับตอนนี้ต้นถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนก็ ยังอิ่มอยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวต้นจะกินสับปะรดนะครับพูเรอันนี้ ซื้อมาจากท็อปนะครับแล้วก็ น่าจะแค่นี้แหละแล้วก็กินน้ำนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็บ่ายสามแล้วต้องถึงประมาณบ่ายสามนะครับก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะเริ่ม workout ละแล้วก็ระหว่างนั้นเดี๋ยวต้นจะขนของนะครับขนของที่แบกมาจากคอนโดนะครับเดี๋ยวให้ดูที่สต็อกของนะครับขอกินสับปะรดก่อน นี่นะครับก็จะเป็นสต็อกของที่บ้านนะครับในตอนที่เหลือตอนนี้นะอันนี้จะเป็นพวก เอ่อ cardio mat นะครับแล้วก็จะมีนี่กล่องลังในการแพ็ค อันนี้จะเป็นบาร์ไม้หมดเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลังนะครับอันนี้จะเป็น weight vest นะครับเสื้อถ่วงน้ำหนักนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอันนี้แยกนะอันนี้เป็น dip bar อันนี้เป็นของใหม่นะครับตอนนี้เหลือเท่านี้ นี่อันนี้จะเป็น dip bar station หมดเลยนะ ซึ่งในตอนที่ต้นทำตอนแรกเนี่ยเอ่อของพวกนี้ต้นเอาไปสต็อกที่คอนโดนะครับแต่พอมันเราเริ่มสต็อกได้เยอะขึ้นเนี่ยต้นก็เริ่มที่จะดีลกับแม่ตัวเองว่าจะเอาของมาไว้ที่บ้านแล้วก็ให้แม่เนี่ยช่วยส่งนะครับแล้วก็ คล้ายๆจ้างแม่ตัวเองนั่นแหละ <laughs> คล้ายๆจ้างแม่ตัวเองนะครับก็คือให้เงินเดือนนั่นเองนะครับแล้วก็เอาของเนี่ยแหละทั้งหมดเนี่ยมาไว้ที่นี่คอนโดต้นก็จะอยู่สบายมากขึ้นที่มันก็จะแบบสะดวกในการอยู่มากขึ้นนั่นเองก็เดี๋ยวต้นขอตัว เคลียร์ของในรถก่อนเพราะว่าเยอะมากๆนะครับโอเคไป
ความถี่จำกัดในทุกด้าน
แม่มาแล้ว เซอร์ไพรส์
ยายาจำได้ใช่ไหม ที่เก่าจัง เฮ้ย ใช่นะ
เจ็ดร้อยเอง
สุดเลย
workout ป่ะจ๊ะ workout ป่ะจ๊ะ <laughs> สนุปปี้เหมือนสนุปปี้มาก วันนี้เรามีเพื่อนมา workout ด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบาร์ที่อยู่ที่บ้านนะครับ เป็นบาร์ที่ต้นทำขึ้นมานะครับ ถ้าใครเคยเห็นคลิปเก่าๆนะครับ ซึ่งสภาพมันก็ยังแบบ แน่นแล้วก็ยังใช้ได้ ใช้ได้อยู่ สียังไม่ลอกมากแต่ก็ นิดหนึ่งอะนะ โอเคนะครับ ก็ เป็นสถานที่ที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะสำหรับ บาร์ที่บ้านต้นนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวต้นจะ work out เป็น pulling day นะครับ เป็นวันเกี่ยวกับดึงข้อ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเซียนอยู่ที่คอนโดแล้วไม่ได้ pull เลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีฝึก front บ้างนะครับ แล้วก็เออไม่ค่อยได้ pull up อ่ะอืมก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวตารางต้นเนี่ย เอ่อจะเป็น pulling นะครับ แต่ว่าต้นจะไม่ได้ฝึกพวก muscle up อะไรอย่างงี้มากนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้นมีปัญหาไหล่นะครับ ก็คือไหล่ติดนั่นเองนะครับ ก็คือเวลายกอย่างนี้มันจะเคลื่อนตัวแล้วมันจะเจ็บนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรักษาอยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่ต้นจะเล่นเนี่ยก็จะเป็น pull up ปกติ แต่จะเน้นฟอร์มก็คือไม่เน้น rep จำนวนครั้งนะครับ จะเน้นฟอร์มที่การบีบสะบัก ให้หลังของเราทำงานให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวต้นจะเริ่มด้วยการ warm up เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะตามด้วยนะครับเซตจริงนะครับ ก็คือ wide pull up นะครับสิบ rep นะครับ ทั้งหมด ห้า เซตนะครับ rest ระหว่างระหว่างเซตเนี่ยสองนาทีนะครับ เยอะนิดนึง ต่อด้วย pull up นะครับแบบธรรมดานะครับ สิบ ครั้งนะครับ ห้า เซต rest สอง minute เหมือนกันนะครับ ท่าที่ สาม ก็จะเป็น close grip นะครับสิบ rep เหมือนกันนะครับ ห้า เซตนะครับ rest สอง minute นะครับ ท่าที่ สี่ จะเป็น hand banker นะครับ ก็คือ chin up ค้างแล้วก็ banker ไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นท่าโปรดของต้นเลยนะครับ ยี่สิบ rep ทั้งหมด สาม เซตนะครับ rest สอง minute เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับจะเราจะใส่ weight vest กันนะครับ ก็คือ weight vest แล้วก็ chin up นะครับ หกถึงเจ็ด rep อันนี้ต้นเดาต้นไม่รู้ว่าตอนนั้นแรงต้นจะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ลองสักประมาณ หกถึงเจ็ด rep สอง minute แล้วก็ท่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็น commando นะครับ commando pull up weight vest นะครับหก rep ข้างละ สาม ครั้งนะครับ แบบ perfect form นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทั้งหมด ห้า เซตนะครับ rest สอง minute นั่นเองนะครับ ก็ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เพราะว่าอยากเล่นมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็กินไปไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่าอยากเล่นนะ โอเคนะครับ แล้วก็จบด้วย mobility workout เกี่ยวกับ back นะครับ ก็คือพวก trapezius นะครับ แล้วก็ หลังที่เราเล่นลอมบอยอะไรเงี้ยที่มันไม่ค่อยโดนนะครับก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะเพราะว่ากลัวนะครับกลัวฝนตกแต่ว่าวันนี้แดดกำลังดีแล้วก็ น่าจะรอดนะน่าจะฝนไม่ตกนะครับโอเคไปลุยกันเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ต้นก็เล่นเสร็จนะเป็นที่เรียบร้อยจากที่ทุกคนเห็นกันนะครับว่าต้นไม่ได้ดึงข้อมาหลายอาทิตย์มากๆแล้วก็แรงตกพอสมควรนะครับต้นก็เลยลดท่าที่ใช้ weight vest อะไรเงี้ยลงนะครับทำให้ไปฝึกท่าที่ธรรมดาเออให้ฟอร์มมันโอเคนะครับจะไม่ฝืนตัวเองนะครับแล้วก็ใส่ weight vest ทำ incline pull up ด้วยนะครับเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแล้วก็เล่นเสร็จก็มีเดินบ้างเล็กน้อยนะเพื่อเป็นการ cardio เบาๆนะครับตอนนี้ต้นก็หิวแล้วก็มากินมื้อที่สองหรือสามได้แหละเอออันนับเป็นสองแล้วกันถ้าเป็นมื้อหลักนะครับก็มาเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่อันนี้ต้นไม่ได้กินร่วมกับครอบครัวนะครับต้นตักแยกออกมาเพราะว่าโควิดก็ safe safe กันนะเนาะก็นี่เลยกินเป็นเหมือนกะเพราถาดอ่ะอันนี้จะเป็นถาดที่เป็นถาดแดงๆคนจีนอะถาดตาไก่แล้วก็มี กะเพรานะครับที่เหลือจากตอนกลางวันนะต้นก็ซัดหมดเลยมีแกงจืดนะครับมีผัดผักบุ้งแล้วก็มีอันนี้เป็นหน่อไม้ไก่ หน่อไม้ไก่นะครับแล้วก็ข้าวเนี่ยต้นตักมาประมาณสามทัพพีนะครับ carb มันก็จะตกอยู่ราวๆสัก ห้าสิบนะครับห้าสิบกว่าๆแล้วก็ต้นก็เบิ้ลกล้วยนะครับอีกกล้วยต้มชอบมากๆอันนี้ชอบจริงๆนะครับอีกสองลูกนั่นเอง นี่เป็นประมาณนี้นะครับมื้อที่สองก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต้นจะไปกินนะครับขอตัวกินก่อนกินให้เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลางคืนต้นจะตัดผมเพราะว่า ตอนนี้ไปตัดร้านไหนไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้แม่ตัดนะครับซึ่งเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยแม่ตัดให้ต้นบ่อยนะบ่อยมากๆนะครับ แต่ตอนนี้ไปตัดที่ร้านบ่อยนะครับแต่ช่วงนี้ก็เลยเออให้แม่เล็มๆนะครับเล็มๆใช้ท้ายดูเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็รอดหรือเปล่านั่นเองครับไปขอตัวไปกินก่อนครับ โอเคครับก็จบแล้ว สำหรับ vlog นะครับวันนี้นะครับก็สนุกกันพอสมควรนะครับทรงผมก็ ผ่านนะครับโอเคนะครับก็ใครนะครับที่ชอบคลิปแนว vlog แล้วก็อยากให้ต้นทำอีกก็สามารถนะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่สนใจการออกกำลังกายแนว Calisthenics นะครับก็อย่าลืมนะครับสมัครเข้ามาเยอะๆนะครับที่ TLLK Intermediate Membership นั่นเองนะครับเป็นระบบสมาชิกที่ต้นทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับทุกคนจะได้ดูคลิปนะครับที่แบบเอ่อ workout แบบ follow along นะครับที่สามารถเปิดแล้วก็ทำตามได้เลย ไม่ว่าจะมีอุปกรณ์นะครับหรือว่าไม่มีอุปกรณ์นะครับแล้วก็เป็นมือใหม่หรือว่าเก่งแล้วนะครับสามารถที่จะสมัครเข้ามาได้เลยนะเพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับอุปกรณ์ออกกำลังกายแนว calisthenics นะครับก็ สามารถนะครับ add เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะสำหรับคลิป vlog หน้านะว่าต้นจะ special drop แล้วก็ลงคลิปพิเศษให้ดูกันแบบชิวๆนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ